เฮือฮ่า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 ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น และแล้วข้าพเจ้าก็เฉลยมาจนถึงข้อ สิบ ทำคลิปมาจนถึงข้อ สิบ ข้ามวันข้ามคืนนะครับ ผมเชื่อว่ามีไม่กี่คนหรอกที่ตั้งใจดูคลิปผมตั้งแต่ข้อ หนึ่ง จนถึงข้อ สิบ และบุคคลเช่นนั้นก็มักจะได้เกรด A B บวก หรือเกรดที่เขาตั้งใจนะครับ ส่วนคนไหนที่ดูบ้างไม่ดูบ้าง เกรดก็คะแนนก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ตามความพยายามเนาะโจทย์ข้อ สิบ บอกว่าพิจารณาพฤติกรรมของการเคลื่อนที่ของก๊าซในระบบจุลภาค โดยปกติแล้วก๊าซเราก็มองไม่เห็นอยู่แล้ว ยังเป็นระบบจุลภาคไปอีกเล็กไปอีกนะครับ <laughs> อ่ะข้อ A พลังงานจลน์ในการเคลื่อนที่เฉลี่ยของก๊าซอุดมคติ หนึ่ง โมเลกุล ที่อุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส มีค่าเท่ากับเท่าใดนะครับ อันนี้ต้องเป็นอัตโนมัติไปแล้วนะครับ อุณหภูมิหน่วยใดๆก็แล้วแต่ท้ายที่สุดขอให้เปลี่ยนเป็นหน่วยเคลวิน ก็คือเอาบวก สองร้อยเจ็ดสิบสาม เข้าไปในระบบเซลเซียสนะครับ อ่ะ สูตรของเราใช้สูตรไหน สูตรที่ผมใช้นะครับ ก็อ้างอิงมาจากตำราเรียนที่สอนไปนั่นแหละนะครับ คัมภีร์ของเรานะครับ ใช้สูตร สามส่วนสอง เค บี T โดยที่ เค บี คืออะไร เค บี ก็คือค่าคงที่ของโบสมันมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสามแปดหนึ่ง คูณ สิบ กำลังลบ ยี่สิบสาม จูลต่อเคลวิน อันนี้ไม่ยากครับ คุณรู้สูตรก็แทนค่าลงไป ผมแทนแล้วนะนะครับ K ของผม คุณมี K ไหม <laughs> ไม่มีครับ เพราะเราไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ ไม่มีค่าคงที่ หนึ่งจุดสามแปดหนึ่ง คูณ สิบ กำลังลบ ยี่สิบสาม จูล หารเคลวิน แล้วก็อุณหภูมิคือ สามร้อย เคลวิน เห็นไหม อะไรตัดกัน เคลวินตัดเคลวินก็ได้หน่วยของพลังงานออกมา มีค่าเท่ากับจูล อันนี้ผมได้ หกจุดสองหนึ่ง คูณ สิบ กำลังลบ ยี่สิบเอ็ด จูล เรียบร้อยสำหรับคำถามข้อ A ครับเรามาที่ข้อ B นะ ข้อนี้โจทย์ให้เราหาพลังงานจลน์ทั้งหมดในการเลื่อนตำแหน่งของก๊าซนี้จำนวน หนึ่ง โมลนะครับ ก่อนหน้านี้เราหา หนึ่ง โมเลกุลไปแล้วนะครับ ทีนี้มาหา หนึ่ง โมล แสดงว่าค่าที่ได้มันก็น่าจะมากขึ้นใช่ไหมครับ เพราะว่า หนึ่ง โมลมี หกจุดศูนย์สองสอง คูณ สิบ กำลัง ยี่สิบสาม โมเลกุลนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เค บี ของเราเนี่ยคือค่าคงที่ของโบสมันนะครับ มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ พวกเรารู้ไหม มันมีค่าเท่ากับ R ก็คือเลขค่าคงที่สากลของแก๊สนี่แหละ หารด้วย เอ็น เอ ก็คือเลข Avogadro number นะครับ ทีนี้ผมลองเขียนเข้าไปในสมการด้านบนดูซิ มันก็จะได้เป็น สามส่วนสอง R T หารด้วย เอ็น เอ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็ยังคงเป็น หนึ่ง โมเลกุลอยู่ ทีนี้หน้าตาเปลี่ยนไปนิดนึง คือผมอยากรู้ว่า หนึ่ง โมนะครับ ผมอยากรู้ว่าถ้าโมมันเพิ่มมากขึ้นเนี่ย จำนวนพลังงานจลน์ทั้งหมด มันจะเปลี่ยนไปยังไง ผมก็เลยคูณเจ้าตัว n เข้าไป n ก็คือจำนวนโมเลกุลทั้งหมด ใช่ไหมครับ เอ็น อาร์ ที หารด้วย เอ็น เอ แบบนี้ แต่เมื่อคูณเข้าไปแล้วเนี่ย เราพบว่าตัว n หารด้วย เอ็น เอ มันกลายเป็นตัว n เล็กก็คือโมนะครับ แล้ว แล้วไงต่อ เราก็เลยได้สูตร K ออกมาครับ K ตัวนี้สำหรับอะไรครับ สำหรับ ก๊าซที่รู้จำนวนโมนะครับ ก็คือเป็น เอ็น อาร์ ที แบบนี้นะครับ ก็ได้มาอีกหนึ่งสูตรนะครับ อ่า ซึ่งโจทย์ข้อนี้ผมก็จะแทนค่าสูตรนี้ลงไปนะครับ แทนลงไปเลยนะครับ สามส่วนสอง n คือ หนึ่ง โม แล้ว R ใช้หน่วยไหนนะครับ ก็ใช้หน่วยนี้ แปดจุดสามหนึ่งสี่ นะครับ เราใช้หน่วยของจูล หารด้วยโมคูณกับเคลวินนะครับ แล้วก็ที่อุณหภูมิ สามร้อย เคลวิน อะไรตัดกันไปบ้างนะครับ โมตัดกันไป K ตัดกันไป ท้ายที่สุดแล้วเราก็จะได้หน่วยของพลังงานออกมาคือได้เยอะเลยนะครับ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด จูลนะครับ นี่คือคำตอบสำหรับข้อ B เอาละครับ และแล้วเราก็มาถึงข้อ C โจทย์ให้เราหาอัตราเร็วรากที่สองของกำลังสองเฉลี่ย ของโมเลกุลของออกซิเจนที่อุณหภูมิ สามร้อย เคลวิน เมื่อโจทย์กำหนดเพิ่มเติมมาให้ว่า มวลของออกซิเจนหนึ่งอะตอมมีค่าเท่ากับ สองจุดหกห้า คูณ สิบ กำลังลบ ยี่สิบสาม กรัม อันนี้คือหนึ่งอะตอมนะครับ แต่ว่าก๊าซออกซิเจนนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้หรอกนะครับ <laughs> พอผมทำแล้วมันไม่ตรงเฉลยนะครับ ผมก็เลยมาฉุกคิดว่า เอ๊ะ ก๊าซออกซิเจนเนี่ยมันก็คือ โอ สอง แสดงว่ามันมีออกซิเจน สอง อะตอมนะครับ ฉะนั้นไอ้เจ้าหน่วยกรัมตรงนี้มันก็คือ mass ใช่ไหมครับ มวลเราจะต้องเป็นไงเอ่ย จะต้องคูณ สอง เข้าไปนะครับ คูณ สอง กับ สองจุด หกห้า คูณ สิบ กำลังลบ ยี่สิบสาม กรัมตัวนี้ครับ และก็อย่าลืมนะครับจากหน่วยที่มันเป็นกรัมก็อย่าลืมเปลี่ยนเป็นกิโลกรัมด้วย นะ โอเค สูตร วี อาร์ เอ็ม เอส เนี่ยก่อนหน้านี้เรา อาจจะลองใช้สูตรนี้ไปแล้วนะครับ ทีนี้มันมีอีกสองสูตรให้เลือกใช้นะครับ ประมาณว่าเลือกใช้ตามความเหมาะสม เลือกใช้ตาม ความพึงพอใจ เลือกใช้ตามความชอบ <laughs> แต่มันมีเยอะมันก็ต้องทำความเข้าใจเยอะหน่อยนะครับ สูตรแรกตัวนี้ครับ วี อาร์ เอ็ม เอส มีค่าเท่ากับรากที่สองของสามคูณกับ K คูณกับ T หาร M ตัวที่จะต้องทำความเข้าใจก็คือตัวนี้ครับ M ก็คือ mass จะต้องมีหน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับ ก็คือตัวนี้ที่ผมบอกเรานั่นแหละ ก็คือคูณสองแล้วก็ให้เปลี่ยนเป็นกิโลกรัม ผมน่าจะใช้สูตรนี้แหละวันนี้ ส่วนอีกสูตรหนึ่งก็หน้าตาคล้ายกันเลย รูท สาม อาร์ ที หาร M แต่ว่า M ด้านล่างก็คือ molar mass molar mass หน่วยของมันก็คือโมลต่อกิโลกรัมนะครับ เอาล่ะ ผมจะใช้สูตรสอง สูตรตรงกลางนะครับ วี อาร์ เอ็ม เอส ของผม มีค่าเท่ากับรากที่สองของ สาม K คือ หนึ่งจุด สามแปดหนึ่ง คูณ สิบ กำลัง ลบ ยี่สิบสาม นะครับ อุณหภูมิ สามร้อย เคลวิน อันนี้คือด้านบนนะครับ ส่วนด้านล่างก็ตัว M นะครับ ผมบอกว่าให้เราเอาสองคูณเข้าไป เพราะว่า ก๊าซออกซิเจนมันมีอะตอมของ ออกซิเจนสองอะตอมนะครับ ก็คูณ สองจุดหกห้า คูณ สิบ กำลังลบ ยี่สิบสาม นะครับ อันนี้ยังเป็นหน่วยของกรัมอยู่ ถ้าเป็นกิโลกรัมนะครับ ก็ต้องเป็นลบ ยี่สิบหก นะครับ อันนี้เป็นกิโลกรัมเรียบร้อยแล้ว ด้านบนไม่ใส่หน่วย ด้านล่างก็ไม่ใส่เหมือนกัน ก็พอเราดูเรื่องหน่วยถูกต้องแล้วคำตอบก็จะถูกต้องด้วย <laughs> ได้ สี่ร้อยแปดสิบสี่จุดสองหก เมตรต่อวินาที อันนี้มันก็ดูง่ายนะ เพราะว่ามันมีเฉลยด้านท้าย ถ้าทำไม่ตรงผมก็ไปกลับแก้ <laughs> แต่ว่าตอนสอบเราอาจจะต้องคิดดีๆนิดนึงนะครับ จบแล้วบทนี้